สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะคะ ทุกท่านนะคะ สำหรับสำหรับวันนี้แอดมินจะมาสรุปนะคะสูตร มัดรวมสามนอยนะคะ วันนี้ไม่เข้านะคะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยทุกท่านนะคะแนวทางออกวันนี้ไม่เข้าเลยค่ะ เก้าวิ่งเก้าถือว่า โอเคนะคะแต่ว่าแอดมินก็ไปรูดเก้าห้าที่จริงก็ เก้าหนึ่งนะคะแอดมินก็ไม่สบายเป็นหวัดนะคะ ก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ งวดวันที่สิบแปด ศูนย์สอง หกสี่นะคะแอดมินก็พูดเยอะไม่ได้นะคะเจ็บคอเป็นไข้หวัดนะคะ เสียงแอดมินอาจจะไม่ค่อยดีก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ สูตร มัดรวม สามนอย ห้ากับ สองนะคะ วิ่ง เด่น รูดนะคะตัวนี้ แอดมินก็จะมารูดห้านะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่นะคะ มารูดสอง สองสอง สองสาม มองเห็นไหมคะ สองสี่ สองห้า ตัวนี้เด่นนะคะ ตัวนี้รอง ตัวที่แอดมินชอบนะคะห้าสี่กับสองสาม วันนี้ไม่เข้านะคะแต่ทุกวันก็จะเข้านะคะเนาะ ชุดกันนะคะกัน สองแปด ห้าเก้า ศูนย์แปด เก้าห้า ชุดกัน มองเห็นชัดไหมคะ แอดมินจะยกให้ดูนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ สอง เก้า สาม ห้า ศูนย์ เจ็ด นะคะ ว่าวหลายย้ายห่างนะคะน้องพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แอดมินก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุดท้ายสุดสุขภาพร่างกายแข็งแรง ว่าวหลายย้ายห่างนะคะน้องพี่น้อง สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จดไว้นะคะ แคปไว้ก็ดีนะคะ กันลืม